สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำไฟตู้วีดีทอ็อคะ่ะก็คือเป็นเดนทอลสูตรพิเศษนะคะที่ช่วยให้ระบบขัดทายของเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้นบริษัทเนี่นนยกปกตินะคะเป็นมาพร้อมผลมากเลยเวลาอ้อมนะเนี่ยจะนานนะคะสองสามวันก็จะหายหดีแต่พอทานตัวไฟตู้วีดีทอกอะคะ่ะตัวเนี้ย คือช่วยให้เช้ามาในระบขับถ่ายาเราำขับถ่ายได้ดีมากเลยแล้วก็ขับถ่ายออกมาได้หมดนะคะแต่ที่ขับถ่ายมาันมันจะเป็นไขม,มันที่น้ำตาที่ตกค้างในลำไส้ของเรานะคะมันก็เะิ่มมีกลินแรงนะคะแต่ว่าเราจะรู้สึกสบายมาแล้วก็ตัวเนี้ยคือนอกจากจะน้ำตะลที่ในลำไส้ของเรานะคะก็เปิดช่วยให้น้ำหนักลดล,ลงด้วยคือหนัก น้ำหนักลงไปเกือบสองกิโลแล้วตอนนี้ค่ะเราก็ทานทุกวันถ้าอยากจะทานแบบรางสัที่อย่างเดียวคือทานแค่วันละหนึ่งซองแบบนีนะคะแต่ถ้าอยากลดน้าหนักก็คือสองซองช่วงกลางวันเนี่ยกอนอาหารมื้อหนักขึ้นชั่วโมงนะคะแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งซองะคะ่ะอันนี้คนที่เป็นผู้ป่วยนะคะบางวันความดัหนหัวใจสามารถทานได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะก็ถ้าสนใจนะคะติดต่อปัดได้ทางเไรได้านนะคะ